อาจเปิดตัว OnePlus 8 Series แบบ Online วันที่ 15 เมษายนนี้ แต่อาจไม่มี OnePlus 8 Lite อาจเปิดตัว OnePlus 8 Series แบบ Online วันที่ 15 เมษายนนี้ แต่อาจไม่มี OnePlus 8 Lite ครึ่งแรกของปี 2020 นี้ครับ ทางแบรนด์ OnePlus มีแผนที่จะเปิดตัว Smartphone เรือธงรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Smartphone ตระกูล OnePlus 8 Series นั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้มีการเผยถึงกำหนดการเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยแหล่งข่าวแห่งหนึ่งครับจาก Twitter ที่ใช้ชื่อว่า MacJ ได้ออกมาเปิดเผยว่า Smartphone ตระกูล OnePlus 8 Series นี้จะเปิดตัวในวันที่ 15 เมษายนนี้ครับ ซึ่งตรงกับข้อมูลกับแหล่งข่าวของสื่อต่างประเทศอย่าง Tech Leader ที่ได้รับมาอีกทีครับทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่า Smartphone ตระกูล OnePlus 8 Series นี้จะเปิดตัวในวันนี้จริงครับ โดยทาง WinFuture สื่อต่างประเทศที่มักจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Smartphone รุ่นใหม่ๆ ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในงานอีเวนท์ที่ว่านี้ทาง OnePlus อาจเปิดตัวเพียงแค่รุ่น OnePlus 8 และ OnePlus 8 Pro เท่านั้นครับ ไม่มีรุ่นเล็กราคาประหยัดอย่าง OnePlus 8 Lite เปิดตัวออกมาครับ และมีรายงานเพิ่มเติมว่าจริงๆ แล้วทาง OnePlus มีแผนที่จะเปิดตัว Smartphone เรือธงของตนเอง ภายในช่วงกลางเดือนมีนาคมครับ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 จึงทำให้ต้องเลื่อนงานเปิดตัวออกไป และหันไปจัดงานเปิดตัวแบบ Online แทน เหมือนกับหลายๆแบรนด์ครับ Smartphone รุ่น OnePlus 8 Lite ที่ไม่ได้เปิดตัวพร้อมกันนั้น ทาง WinFuture ก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า เราอาจต้องรอเวลา เนื่องจากทาง OnePlus ประสบกับปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนา Smartphone รุ่นนี้ เนื่องจากไวรัสโควิด -19 จึงทำให้ต้องเปิดตัว OnePlus 8 และ OnePlus 8 Pro ก่อนครับ ตามรายงานระบุว่า Smartphone ตระกูล OnePlus 8 Series นี้ จะมีจอแสดงผลขอบโค้งที่รองรับค่า refresh rate สูงถึง 120 เฮิรตซ์เจาะรูบริเวณมุมซ้ายบนของหน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 865 รองรับการชาร์จไร้สายความเร็ว 30 วัตต์เป็นรุ่นแรกของแบรนด์นี้ด้วยครับ และรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G ทุกรุ่นเลยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ